สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bell eiki นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้และเราจะมา เขาเรียกอะไรวิเคราะห์กันนะครับว่า ยี่สิบห้า เนี้ยในบ้านของ bell eiki เนี่ยใครจะหัวแถวนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับน้องสปายนะครับปุซี่แก๊สซิแลนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
ไป พี่มีคำถามเจาะจงเลยไม่ต้องอ้อมค้อม
โอเค
เองคิดว่า ยี่สิบห้า เนี้ยในบ้านของเราอ่ะใครจะหัวแถววะ
รถพี่อะไร
โอ้ มึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
รถพี่อะไรเราพูดความจริง
ทำไมมันต้องเป็นรถกูวะ เฮ้ยอันนี้กูขี่เองนะเว้ยกูไม่ได้ให้ตัวเล็กขี่นะ
แต่รถก็ รถพี่ปะล่ะ
เออมันรถพี่แหละ
ก็รถพี่ก็ต้องแรงกว่าเลยดิ
มันจะเป็นไปได้ไง
รถช่าง
มันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับรถช่างไม่ช่างอ่ะเอาวิเคราะห์ หนึ่งในสามเองว่าใครคันแรก
รถพี่รถพี่นัทแล้วก็รถผม
เหรอคิดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ คิดอย่างนั้น
คิดอย่างนั้นเลย
เออ
โอ้
ตามไม่เกี่ยวกับพวกนี้อันนู้นนะไอ้เหมือนไอ้เทนอะไรพวกนี้ถ้ามันไม่ไปอ่ะ
อ๋อไม่นับไม่นับเทนใช่ไหมอ๋อเพราะเทนไม่ได้ไป
ไม่นับไม่นับ ใช่ถ้านับเทนด้วยหนุ่มผมน่าจะสี่ห้าเลย
อ๋อ
มันแรงไป
มันแรงไปเหรอ
แรงไป
เลยเทนแรงไปเหรอ
แรงไป
ทุกวันนี้ก็ยังแรงไปอยู่เหรอ
แรงอยู่ไม่ทันไม่ทัน
มันนานแล้วนะ มันนานแล้วนะ
ใช่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทัน
จริงเหรอ
แรงกว่า
โอ้ยโกเทนถ้าโกเทนได้ดูคลิปนี้นะ <laughs> มีคนมอบแล้วมีคนมอบแล้วหนึ่ง
รถมันแรงกว่าจริง
จริงเหรอ เดี๋ยวพาไปส่องกันหน่อยไหมว่าตอนนี้รถอัปเดตกันหน่อยไหมบอกบอกไหมของเองบอกลูกสูบไหม
ห้าสาม
<laughs> เอามีหมกโอเคเดี๋ยวไปส่องกันดีกว่าไปรถพี่พี่ไม่ต้องรีวิวอะไรมากหรอก
ทำไม
คนดูเขารู้อยู่แล้ว
อืมอืม
เอาเป็นรถเองดีกว่า
ใช่เหรอ
คนดูเขารู้อยู่แล้วเออ
โอเค อันนี้เผื่อพี่แอบทำมาใหม่นะ
ไม่มีไม่มี
เมื่อกี้ที่เราวัดกันอ่ะอย่าลืมที่เราวัดกันเมื่อกี้อ่ะ
อะไร ไม่มี
ผิดกันเลยกับสองแปดกับหนึ่งแปด
อะไรคือสองแปดหนึ่งแปดอธิบายคนดูฟังอ่ะกำลังอัดของพี่ไปเท่าไหร่
กำลังอัด สองร้อยแปดสองร้อยเจ็ดเอ้ยสองร้อยเจ็ด
ไม่ไม่ใช่สองร้อยหกสิบ
ใช่สองร้อยหกสิบ
เออของเองเท่าไหร่
ร้อยแปดกว่า
ร้อยแปดสิบกว่าโอเค นี่นะครับก็จะเป็นรถของสปายนะครับนี่นะครับผมคันนี้เลยตอนนี้เป็นสี่วาล์วเนาะลูกเท่าไหร่นะ ห้าสามมิล
เอาห้าเจ็ดห้าเจ็ดก็ได้
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดอ๋อเอาห้าเจ็ดก็ได้ด้วยนะ
ครับ
โอเคมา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 ดูหน่อยนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวปาวานนะครับ เอส สี่ นะครับกล่องเป็นกล่อง remap ใช่ไหมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้จูนนะยังเป็นกล่องเดิมอยู่นะเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่าไปนั่งกระจุยกระจาย <laughs> มันไหมเอามาคุยกันแบบสาระเลย
โคตรมันอะรอบนี้ มันรอบนี้
เมื่อก่อนที่ทำกับพี่ตอนลูกเท่าไหร่นะที่เรามาเริ่มทำกันสี่วาล์ว
ห้าเฮ้ยห้าหก
ห้าหกใช่ไหม กับตอนเนี้ยมาเป็นห้าเจ็ดเหรอ ห้าเจ็ดเหรอ
ครับ ห้าเจ็ดครับ
อ่า แตกต่างกันเยอะไหม
แตกต่างกันดิ
ตอนนี้กับตอนนู้นแตกต่างกันเยอะไหม
ได้อยู่นิดนึง
ได้อยู่นิดนึงเหรออืมใช้ระบบน้ำมันเป็นของอะไรครับตอนนี้เติมน้ำมันเป็นของอะไร
อีแปดห้า
อี แปดห้า อืมก็จะเป็นสี่วาล์วใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมาดูเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ สี่วาล์วสลาวกาวนะครับ
ครับผม
ท่อก็จะประมาณนี้จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมส่วนประเก็นไม่มีนะครับประเก็นถอดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถไม่มีชักเนาะเพราะว่า
ใช่พี่ ทักเอง
ชักเองเพราะว่าเรายังไม่ได้ถึงขั้นที่อยากจะทำชักใช่ไหมเพราะตอนตอนนั้นอยากจะทำคัดมือเนาะ
ใช่พี่ แต่แต่ตอนนี้ก็อยากจะทำเหมือนกันนะพี่
ตอนตอนนี้เริ่มแล้วเหรอตอนนี้เริ่มแล้วพอไม่ทันแล้ว
เริ่มเลยพี่ ใช่
ไม่ทันไอ้ใครนะ
พี่นัท
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึงเพื่อนเองอะ
ไอเทนไอเทนโอ้อันนั้นยาวเลยของเอง
<laughs> คันนั้นคันนั้นสองวาล์วเนาะ
แต่สองว่าแต่บึ้มว่ะ
เป็นเท่าไหร่นะคันนั้นลูกเท่าไหร่นะ
ห้าแปดใช่ไหม
ห้าแปดชักห้าโอ้เราเราไม่ทันเลยเหรอเพราะเราชักเดิมใช่ไหมห่างกันเยอะไหมถ้ากับของเทน
ไม่ทัน เนี่ยจากรถผมไปถึงหน่วย W W R เนี่ย
โอ้จริงเหรอ
ใช่
นั่งขับหรือหมอบใส่กันแล้ว
ถ้าโอ้ถ้านั่งขับมันก็ฉีกไปเลยอะ
โอ้ถ้านั่งขับฉีกไปเลยเหรอ
ใช่มันฉีกครับพอหมวกก็หายเลย
โอ้โห
ผมก็เริ่มตามท้ายไปเรื่อย
รอแต่แต่ใช้คำว่าไม่ทันได้เลยใช่ไหม
ๆใช่
ไม่ทันเลยอืมคันนั้น
ไม่ทันดิ
พี่จะบอกไว้ว่าตอนที่พี่ทำแรกๆที่พี่ไปลองขี่จากนี่ไปสี่ชนเลยนะประมาณสามสิบกว่าโลไปกลับก็หกสิบสิบโล พี่นั่งขี่อยู่ร้อยสี่สิบสองจีวี
นั่งขี่เลยพี่
นั่งขี่ครับน้ำหนักพี่นะ
ได้เลยที่ผม ผมไม่นั่นแหละที่ผมว่าอยู่ทำไมผมโดนนั่งนั่งเด็กแบบนี้เลยอะ
รอ
นั่งเด็กนะพี่ผมหมอบมันนั่งเด็กผมไปอะ
เออแต่แต่มันไม่ได้ระยะทางไกลใช่ไหมประมาณสักสองสามร้อยเมตรสี่ห้าร้อยเมตรป่ะ
ไม่ไกลมาก ใช่สี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรก็ยกแล้ว
ประประมาณนั้นอืมโอ้ก็ก็ถือว่าเร็วนะเพราะถ้าเป็นน้ำหนักของเทนก็
ใช่ เร็ว เอาง่ายคือตอนรถมันไปขี่สนามอะ
เออ
นั่งแดกอย่างชิวอะ
ใช่เหรอโอ้โหขนาดเราเรายังกลัวเลยใช่ไหมโอ้โห
อือ ใช่พี่นั่งแดก ถ้าไปได้เอาไปขี่สนามนะพี่
เออ ก็น่ากลัว
ครับ
คนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มากับเราแบบไม่ได้ไม่ค่อยไปดันอะไรกับเรา
ใช่ ไม่มา แต่คนนั้นเขาจะอยู่แบบส่วนตัวหน่อย
อ่ามันอยู่ส่วนตัวหน่อย
แต่เขาก็จะออกมาเล่นนิดๆหน่อยๆหน่อย
มีมีมีอยู่นะมีมาดักด้วยนะ <laughs> เฮ้ยแต่เดี๋ยวว่าตอนนี้ของปลายนี่เปลี่ยนชุดสีแล้วใช่ไหม
มี มีดักออกมาเล่นด้วย ครับ
อันนี้เขาเรียกสีอะไรครับเทาแลมโบ
ใช่พี่
เหลือบเหลือบม่วงเนาะเขาเรียกเนาะ
ใช่ถ้าโดนแดดก็ออกม่วงๆเลยพี่
นี่นี่เห็นแล้วม่วงม่วงแล้วนี่นะครับส่องไฟนี่เห็นเลย ชุดสีนี่โดนมาเท่าไหร่
สองพันแปด
สอนแปด
ครับ
ได้ข่าวว่าใส่โช้คใหม่นี่เดี๋ยวให้ดูหน่อยนี่นี่นี่แต่งใหม่นะ
ใช่พี่
โอ้น้องไม่ธรรมดานะอัพอะไรโอ้โห พลังอะไรพลังคนรับทุเรียน
ครับ
นี่ขยันนะขยันนี่ใส่แก๊สซี่แล้วนะครับใส่แก๊สซี่แท้นะดูโคตรเปรี้ยวนะครับแล้วก็ขอบโอ้โหไม่เล่นขอบธรรมดาด้วย
ไม่ต้องเลย
ขอบเอตองถามหน่อยทำไมถึงมาเล่นขอบเอตอง
เห็นเพราะว่าแข็งดีก็เลยจัดเลยพี่
เหรอไปรู้มาจากไหนว่าความแข็งของมันเนี่ย
ดูใน TikTok เยอะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาเห็นใช่
เยอะเลยเหรอเขารีวิวกันเยอะใช่ไหม อืม ก็ดุมก็จะเป็นดุมเดิมแท้ๆนะ
ครับดุมเดิม
โอ้โห เบิกใส่หมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่พี่ให้เขาไปเบิกให้เอาดุมเดิม
อืมระดับเสี่ยจริงๆนะคนนี้นะไม่ธรรมดานะเนี่ยนะโอ้โหส่วนท่อจะเป็นท่อ อาร์ เค ที นะครับอันนี้อ่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับซื้อมา <laughs> ถ่ายแค่นี้พอ <laughs> แต่แรง
ครับแรงแรง
แรงเนาะแรงเนาะ
แรงท่อนี่แรงจริง
ท่อนี่แรงจริงนะครับ อ่ากองเลสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเบิ่มๆเลยนะครับโอ้โห เรือนของ ซี บี นะเรือนสร้างนะ แล้วก็หัวฉีดนี่จะเป็นหัวฉีดอ่า high speed นะครับผม ส่วนตอนนี้ใส่สเตอร์อยู่เท่าไหร่นะของปลาย
น่าจะสิบสี่ยี่สิบแปดพี่
สิบสี่ยี่แปดโอ้โหใช้รอบอยู่เท่าไหร่นะตอนนี้หนึ่งหมื่นห้าร้อยรอบเนาะโหตัดไหม
ไม่ตัดดีพี่
ยังไม่ตัดเหรอแต่ตอนหนึ่งหมื่นรอบนี่ตัดกระจุยกระจายเลยใช่ไหม
ครับแต่ กระจุยกระจายตัดสองรอบสามรอบเลยดิ
เอางี้ดีกว่า นั่งขี่หน้าไมค์อยู่เท่าไหร่ครับ
อืม
นั่งขี่นะ
ใช่ประมาณนี้
นั่งขี่นะ ร้อยสี่เลยเหรอ
ใช่นั่งขี่ได้อยู่แต่ถ้า
โห
แต่มันไม่สุดนะพี่
แต่ถ้าเอาแบบสุดๆอะนั่งขี่แบบสุดปอกเลยอะ
โอ้ได้อยู่อะเนี่ยร้อยห้าจบลงร้อยหกอยู่
โอ้โหนั่งขี่อะนะ
ก็วันนั้นผมยืนขี่ไปเลยร้อยหกกว่า
โอ้โห
ที่พี่ไปขี่จนที่ผมบอกพี่ก็ตัดกระจุยกระจายอ่ะ
แล้วถ้าหมอบล่ะครับถ้าหมอบอะ
มันไม่มันสายเลยพี่
ไอ้ดูดูเนี่ยชี้ให้คนดูดูหน่อยว่าประมาณไหน
ลงเนี่ยมาเนี่ย
ประมาณไหนครับ
ตรงนี้ได้
ประมาณนี้เหรอ
เฮ้ยตัวนี้นิดนึงนึงก็ได้
อ่านี่แหมมีหมกด้วย
บ้าเวอร์เวอร์เลย
เข็มจะชี้ไข่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แหมคุณจะมาหมกไม่ได้
ไม่นานไม่นานแล้วไม่นานแล้ว
อ่านี่นะครับก็จะเป็นรถของสบายที่สบายบอกว่า น่าจะโดนรถของผมเอออันนี้สี่วาล์วนะต้องบอกลูกห้าเจ็ดใช่ไหม
ครับ
อืมแต่เดี๋ยวมาดูของผมกันบ้างนะนี่มาดูของผมกันบ้าง ของผมก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นฝาตัวเดิม ฝาตัวเดิมนะครับ
หืม
<laughs> ฝาเดิม
ฝาเดียวฝานู้
ฝาเดิมครับฝาเดิมจริงๆนะครับฝาเดิมจริงๆดูได้เลยนะครับนี่ฝาเดิม
โอเคฝาเดิม แต่ไม่นานก็จะเป็นฝาอะไร
ไม่นานก็จะเป็นหกเจ็ด <laughs> กู
ดูไปด้วย
กูอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่นานจะเป็นหกเจ็ดสี่วาล์วนะครับก็จะเป็นฝาเดิมนะครับแล้วก็มาแยงแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ ใช้ตอนนี้ใช้หัวลูกสูบที่นูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะบีบอัตราส่วนให้มันได้มากกว่านี้นะครับเพราะรอบรอบที่แล้วหรือที่ทุกคนได้ดูก่อนก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ได้วัดอัตราส่วนไว้เลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่ารถผมอัตราส่วนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วล่าสุดหลังจากที่กลับมาจากสนามนะครับผมได้แกะเช็คแล้วก็ได้ทำการวัดอัตราส่วนการอัดนะครับคันนี้ใช้อยู่ที่ สิบจุดสองเก้า นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นอัตราส่วนที่เอาจริงๆเติม อี แปดห้า ไม่รอดนะครับการเผาไหม้มันก็จะไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้เกิดเขม่า นะครับเกาะหัวลูกสูบเป็นสีดำๆอะไรพวกนั้นนะครับผมเพราะว่ามันเผาไหม้ไม่หมดนะครับ ผมเลยได้ทำการสั่งลูกพี่ไปนะครับ พี่มอสบัดดี้นะครับผมได้ทำการเบิกลูกสูบใหม่แล้วก็เป็นห้าเจ็ดเหมือนเดิมนะครับสองวาล์วเหมือนเดิมแล้วก็ได้ทำการบีบลูกสูบให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อที่เราจะบีบอัตราส่วนการอัดให้มันได้สูงกว่านี้ประมาณสักสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วแต่ว่าผมจะได้เท่าไหร่แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้วัดนะครับแค่ประกอบเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่อง run-in อย่างเดียวยังไม่ได้ขี่ด้วยนะครับยังไม่รู้ว่า feel จะเป็นประมาณไหนนะครับผมแต่เมื่อกี้วัดกำลังอัดแล้ว อยู่ที่สองร้อยหกสิบ แต่ส่วนคันนู้นอ่ะแปลกเหมือนกันสี่วาล์วแต่ผมวัดได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ก่อนหน้านั้นที่ว่าเราทำลูกห้าหกเราวัดได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เออแต่มันก็วิ่งได้งงเหมือนกันนะ อันนี้มันแปลกจริงนะคนดูถ้าใครรู้ก็บอกกันด้วยแล้วกัน
นี่ผมของใจกับรถผมอยู่นี่เลย
เออแต่มันงงจริงๆนะแต่แต่รอบเนี้ยอุ้ยสูงกว่าเดิมมาโอ้โหห้าสิบเลยนะห้าสิบ พี เอส ไอ เลยนะเนาะก็ถือว่าน่าจะรุนแรงกว่าเดิมเยอะเพราะว่าล่าสุดที่ไปขี่ run-in ก็เห็นนั่งแดก
ยืนยืนเด็กต้องบอกยืนด้วย
ยืน ยืนแดกด้วย ยืนแดกเขาก็เจอกระจายนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอ่ายี่สิบห้านี้นะครับที่เราจะดันไปสนามเนี่ยใครจะเป็นหัวหัวของบ้าน bell eiki นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายคัน
คันนี้ครับ
ก็จะมีอีกคันนึงเป็นคันสีดำเนาะอันนั้นก็จะสี่วาล์วเหมือนกันเป็นรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดเวฟร้อยสิบนะครับก็อันนั้นเป็นสี่วาล์วคันนั้นก็รุนแรงเหมือนกันเห็นบอกว่าสูสีปลายนะครับแต่รอบที่แล้วที่ไปสนามผมกับคันดำนั้นอ่ะไม่ทันกันเลยนะครับต้องบอกเลยไม่ทันกันเลยเพราะว่าผมตัวใหญ่ด้วยแต่พอเอาน้ำหนักคนตัวเล็กไปขี่ก็ยังพอสูสีนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ทันจริงๆนะถ้าน้ำหนักผมก็เดี๋ยวรอบนี้ผมบีบขึ้นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าห้าเจ็ดสองวาล์วของผมเนี่ยจะทันน้องๆอีกหรือเปล่าแต่ในความคิดของผมน่าจะไม่ทันนะครับผมย้ำเลยนะครับว่าน่าจะไม่ทัน
ทัน
ตัวผมเองอ่ะ ขับนะครับหน้าไมค์ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับแต่รอบนี้ผมไม่รู้ว่ารถมันจะวิ่งอยู่หนึ่งร้อยหกสิบหรือหนึ่งร้อยหกสิบนิดๆหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจแต่ตอนที่ให้คนตัวเล็กขี่นั่งขี่ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับอ่าประมาณนั้นก็สเตอร์จะใช้อยู่สิบสาม สามสิบเอ็ดนะครับรอบใช้อยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับประมาณนี้นะครับผมส่วนระบบน้ำมันก็ยังเป็นระบบน้ำมันแบบเดิมๆนะครับไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากนะครับก็ยังไม่ได้ใช้ของ เอ็น เค แต่เดี๋ยวอนาคตผมจะใช้เป็นของ เอ็น เค แบบยกชุดนะครับย้ำว่ายกชุดนะทั้งสายน้ำมันแล้วก็ทั้งมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับก็จะใช้เป็นของ เอ็น เค นะครับเพราะลองไปกับดีมซุปเปอร์คัพคันนี้แล้วนะครับ ปั๊ม ใช้งานได้ดีมากๆนะครับจนทุกวันนี้ก็ยังไม่หลับเลยนะครับขนาดผมไล่ อี แปดห้า ทิ้งไว้นะครับก็ยังไม่หลับเลยนะครับยังใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ผมมั่นใจมากในแบรนด์ของ เอ็น เค Racing นะครับก็เดี๋ยวจะเอามาโยนใส่ของคันนี้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังรอไปก่อนนะครับเพราะปั๊มยังใช้งานได้อยู่เพราะว่าผมเพิ่งเบิกปั๊มมาใส่ใหม่นะครับเมื่อหลายเดือนละนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอให้ปั๊มมันเริ่มบาร์ตกแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ของอ่า ของ เอ็น เค Racing นะครับแล้วก็ชุดสายน้ำมันเนี่ยจะเป็นของ เอ็น เค Racing ทั้งหมดเลยแล้วก็เราก็จะคำนวณนะครับว่ารถของเราเนี่ยจะใช้เวลาในการฉีดที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่กี่ millisec นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปคำนวณอีกทีหนึ่งส่วนกล่องนะครับก็ได้ทำการจูนเองที่เรียบร้อยนะครับเป็น เอ พี ไอ Standalone นะครับประมาณนี้นะครับผมเป็นกล่อง เก้าจุดแปด นะครับ นะครับหรือ แปดจุดเก้า แล้วในผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันจำไม่ได้นะครับจูนอย่างเดียวนะครับผมก็ตัวรถก็จะเป็นทรงลุงหน่อยนะครับตะกร้าอะไรชุดสีอะไรครบหมดเลยนะครับผมแต่ณตอนนี้คือเรายังไม่ได้ทำการขี่ก็เลยยังไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นยังไงหรือจะวาล์วจะชนลูกสูบไหมหรือนู่นนี่นั่นไหมเพราะว่าลูกสูบเราสูงขึ้นมาแล้วก็เราถอดประเก็นเนี่ยครับประเก็น ทองแดงนะครับถอดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยก็เลยยังไม่รู้ว่ารถวาล์วจะชนหัวลูกสูบไหมนะครับก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวต้องลองไปขี่วันสองวันนี้แหละจะลองไปขี่ดูว่าอาการมันเป็นยังไง feeling เป็นยังไงหรืออาจจะต้องเพิ่มน้ำมันหรืออาจจะต้องลดน้ำมันตรงไหนไหมนะครับก็จะต้องเก็บรายละเอียดกันต่อไปนะครับผมอืมประมาณนี้นะครับคนดูคนคันนี้ก็น่าจะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวต้องไปหวดกับน้องๆนะครับแต่ในน้ำหนักผมผมน้ำหนักอยู่แปดสิบแปดนะครับก็อาจจะ แบกเขานิดนึงเพราะว่าพวกนี้น้ำหนักน้อยกันหมดเลยนะครับของปลายน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้เหลือสาม
หกสาม ของไอ้นัทอยู่เท่าไหร่ประมาณหกสิบกว่าเหมือนกันนะเจ็ดสิบกว่า
ไม่รู้
ประมาณหกสิบกว่านั่นแหละประมาณกันเออ
ประมาณหกสิบกันหมดละ
ใช่ไหมมีแต่พี่คนเดียวเนาะไก่ไนท์สองคนที่ตัวหนักๆหน่อยก็เดี๋ยวมารอดูกันเนาะ แต่ในความคิดของเองน่าจะเป็นใครอะคนแรก
พี่อะไร
พี่เหรอคนที่สอง
เออ พี่นัท
พี่นัทอ่ะแล้วก็เองโอ้โหเดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเราจะมีรางวัลให้กับคนที่อยู่หัวด้วยนะนี่ อย่างน้อยก็เป็นค่าน้ำมันนิดๆหน่อยๆเออเออเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะหัวแถวนะครับใครสามารถเป็นหัวแถวของบ้าน
ปลาขนมตอนกินในสนาม
bell eiki ได้ที่เป็นลูกค้าของผมนะครับก็จะได้เงินไปกินขนมเล่นๆกันด้วยนะครับผมประมาณนี้ ก็
มาเจมได้
มีฝากไหมฝากถึงคู่แข่งเราไหม
นะ
เอาเอาพี่ก่อนแล้วกัน
ว่า
ฝากฝากถึงพี่หน่อยแล้วกันอะ ต่อหน้าเลยเนี่ย
<laughs> บอกว่าอะไรล่ะ
ก็ฝากอะไรก็ได้แล้วแต่เองอ่ะวันนี้
ได้หมด
อ่ะได้หมดด้วย นัดอีกคนนึงฝากหน่อยฝากถึงนัดหน่อย
รอดูวานได้เลย กับพี่นัทกับพี่นัทนะ
เออเราดูวันได้เลยนะโอเค ก็ส่วนตัวผมนะผมรู้อยู่แล้วว่าผมโดนอยู่แล้วผมจะไม่ฝากถึงใครทั้งนั้นนะครับ
ไม่ผ่านกับพี่นัทเลยเหรอพี่
อ๋อฝากถึงน้องนัทนะครับผมให้แช่ยาวๆหน่อย มึงจะเล่นสองร้อยสามร้อยเมตรไม่ได้นะครับรถทิปนะครับ
เฮ้ยสักโลสักโล
เออต้องเล่นสักโลนึงนะครับไม่ใช่ว่าเออสามสี่ร้อยเมตรแล้วยกนะไม่เอานะต้องแช่กันหน่อยนะครับผมจะได้รู้หน่อยว่าเออเกียร์สี่ท้ายมันเดินไม่เดิน โอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ
เผื่อรถไม่เผื่อใช่รถแล้วรถตัด
เออคุณชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด
เผื่อใช่รถตัด
subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการวัดเวทให้ดูว่าใครจะเป็นหัวแถวบ้าน bell eiki นะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นการถามความรู้สึกของคู่แข่งของเราที่เป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวลองไปถามเขาดูเป็นคลิปหน้านะครับว่าเขารู้สึกยังไงและเขาคิดว่าใครจะเป็นหัวแถวของบ้าน bell eiki นะครับผมก็เดี๋ยวไว้ชมกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย